ทำให้ได้ดีที่สุดคือเราทำตัวเองให้ดี เพราะพอพี่สัมผัสได้เสมอว่าสิ่งที่แฟนคลับอย่างเดียวที่เขาต้องการคือเขาอยากให้เราประสบความสำเร็จ เขาอยากให้เรามีความสุข เขาอยากเห็นเรามีคนรักเยอะๆ มันคือความหวังดีทั้งนั้นเลยอะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราประสบความสำเร็จ เขา ก็เหมือนได้ประสบความสำเร็จร่วมไปกับเราอะ มันแฟนคลับคือคนที่อยู่ข้างๆเราเสมอ แฟนคลับคือคนที่รักเราแหละ เขาเรียกว่าอะไรรักที่เราเป็นเราจริงๆอะ แล้วยิ่งถ้าน้องมาอยู่ในรายการ EDX แฟนคลับเห็นน้อง
ตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมง งั้นจงจำไว้เสมอเลยว่า แฟนคลับของน้องทุกคนอะรักที่ตัวตน น้องทุกคนจริงๆนะ เขาเห็นน้องทุกมุมแล้วล่ะ แล้วเขายังตามเราอยู่อะ ไม่ว่าจะจังหวะ ไม่ว่าจะจังหวะไหนหรืออะไรนิสัยยังไง เขารักที่เธอเป็นเธอทุกๆคนเลยนะ อย่าลืม เพราะฉะนั้น คืออย่าลืมรักเขากันเยอะๆ แล้วก็ตอบแทนเขา ด้วยความสำเร็จของเรา ตอบแทนเขาด้วยผลงานดีๆ ตอบแทนด้วย อนาคตที่ดีของเรา เพราะยังไงก็ตามเชื่อทุกคนอยากมีอนาคตที่ดีแล้วแหละ แต่คนที่เขาจะยินดีกับเรามากๆ หนึ่งในนั้นก็คือแฟนคลับ